더할 나위 없던 그날의 계절에 우리 웃음소리가 남아있을까? 별을 세듯 너의 두 눈을 보았 던.
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็กลับมาเจอกับสบายอีกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตาสบายมันมองตรงไหนอะคือสบายไม่ค่อยแบบไม่เคยชินกับการใช้กล้อง iPhone แบบอัดสักเท่าไหร่นะ โอเค ถ้าตาลอยๆนี้สบายต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน โอเค วันนี้นะคะสบายจะมาสอนเทคนิคนะคะ แบบเป็นทริคเล็กๆน้อยๆของการแบบว่าตกแต่ง ไอ จี Story ของเราให้แบบดูน่าสนใจดูแบบมีอะไรมากขึ้นเนาะ ก็ทริคเล็กๆน้อยๆที่วันนี้ที่สบายจะมาสอนก็จะเป็นก็จะมีการเริ่มเพิ่มพื้นหลัง การใช้เอฟเฟกต์ที่พื้นหลังนะคะ แล้วก็รวมถึงการ add รูปภาพเพิ่ม ก็เอ๊ะ การ add รูปภาพเพิ่มมันก็ทำได้อยู่แล้วนี่ คือที่สบายต้องพูดว่าแบบนี้คือหมายความว่าก่อนหน้าเนี่ยทุกคนเครื่องของสบายมันไม่สามารถ add รูปภาพเพิ่มได้ คือเครื่องที่สบายใช้เป็น iPhone เจ็ด Plus นะคะทุกคน คือของคนอื่นอาจจะใช้ได้มาประมาณแบบเป็นปีสองปีแล้วก็ได้สำหรับฟีเจอร์ในการ add รูปภาพเพิ่มซ้อนขึ้นไปอีกของการเลือกหนึ่งรูปเนาะ ก็คือสามารถลงได้สองรูป คือโอ้ยยุง คือก่อนหน้านี้เครื่องสบายทำไม่ได้เลย แล้วตอนนี้เครื่องสบายทำได้แล้ว สบายก็เลยแบบอยากอัดคลิปแชร์เว้ยเพื่อนๆ เผื่อแบบว่าเครื่องของเพื่อนๆเครื่องไหนใช้เหมือน iPhone เจ็ด Plus เหมือนสบายแล้วแบบก่อนหน้านี้ทำไม่ได้ ตอนนี้มันทำได้แล้ว หรือสบายก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าตอนนี้ใช้ได้แบบครบทุกเครื่องหรือเปล่า หรือเป็นที่ Account หรือเปล่า สบายก็ไม่แน่ใจ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ อาจจะแบบมาเร็วไปเร็วมากๆ อาจจะแค่แบบ สี่ถึงห้า นาทีเนาะ โอเค ที่สบายจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการเอ่อเพิ่มพื้นหลัง การตกแต่งเอฟเฟกต์ที่พื้นหลัง แล้วก็การ add รูปภาพเพิ่มนะคะ เพื่อทำให้ ไอ จี ของเราดูน่าสนใจ แล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ เหมือนแบบ ไอ จี ของเพื่อนๆคนอื่นๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเข้ามาตกแต่งใน ไอ จี Story อันเดียวจบ ไม่ต้องแบบออกไปแอปอื่น แล้วก็ค่อยมาลงเลยทุกคน จบในแอปเดียวนั่นก็คือ ไอ จี นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเพื่อนๆก็เลือกรูปที่เพื่อนๆต้องการจะลงก่อน รวมถึงภาพพื้นหลังด้วย เพื่อนๆจะใช้เป็นรูปเพื่อนๆก็ได้ แต่ว่าสบายอ่ะจะชอบแบบไปดูรูปใน Pinterest เนาะ ก็คือใน Pinterest อ่ะมันจะค่อนข้างมีรูปที่แบบสวยๆ แล้วก็แบบแสงดีๆ แล้วก็แบบเออรูปสวยๆเยอะอะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อรูปแฟชั่น รูปแต่งบ้าน หรือไอเดียต่างๆ คือสบายจะค่อนข้างแบบว่าชอบเข้าไปดูใน Pinterest มาก ทำให้สบายแบบว่าคิดงานออก นำไปต่อยอดได้เยอะมาก วันนี้สบายก็เลือกรูปมาจาก Pinterest เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เป็นรูปตัวเองด้วย งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็เข้าที่ ไอ จี ของเพื่อนๆเลยนะคะ สบายก็เข้า ไอ จี ของสบายแล้ว หลังจากนั้นนะคะ สบายก็จะเข้าไปที่การเพิ่ม ไอ จี Story เนาะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปเพิ่ม ไอ จี Story นะคะ เพื่อนๆก็เลือกรูปพื้นหลังมาเลย เดี๋ยวสบายก็เลือกรูปพื้นหลังเหมือนกันนะคะ โอเค ตอนนี้สบายก็ไปหาแบบรูปพื้นหลังที่สบายอยากได้มาแบบค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็มีแต่รูปสวยๆ สบายจะใช้เป็นรูปนี้นะคะ ในการจะทำให้รูปที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อนๆสามารถแตะไปที่หน้าจอแล้วก็ขยายรูปได้นะคะ สบายก็จะใช้เป็นรูปนี้ อันนี้คือเอ่อ step แรกนะคะ ก็คือการเพิ่มภาพพื้นหลังนะคะ โอเค ถัดไปนะคะ เดี๋ยวสบายจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มภาพอีกรูปหนึ่งนะคะ ที่สบายบอกว่าเครื่องสบายอะเพิ่งทำได้ เพื่อนๆแตะเข้าไปที่ไอคอนตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนขึ้น เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปภาพตรงนี้เราสามารถเพิ่มรูปได้ตรงนี้ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลย เนี่ยคือการที่เราจะเพิ่มรูปได้อีกหนึ่งรูปนะคะ รูปที่เราเลือกรูปแรกก็จะเป็น background นะคะ ส่วนรูปที่สองที่เราเพิ่มก็จะเป็นรูปที่อยู่ด้านบนเนาะ โอเค สบายก็จะเลือกเป็นรูปตัวเองแล้วกันนะคะ โอเค อยากลงรูปนี้นะคะ แต่ว่าสบายต้องบอกก่อนนะคะว่ารูปด้านบนที่เราเลือกมาจะไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้นะคะ นอกจากการทำให้เล็กลงหรือว่าเคลื่อนย้ายตำแหน่งประมาณนี้ทำได้แค่นี้ ต่อไปอันนี้คือ step ที่สองแล้วใช่ไหมคะ step แรกคือการเพิ่มภาพพื้นหลังสามารถขยายได้ตามที่เรามุมที่เราต้องการ step ที่สองก็คือการ add รูปภาพเพิ่มนะคะ นี่คือเป็นครั้งแรกที่ ไอ จี ของสบายทำได้นะคะทุกคน โอเค step ถัดไปนะคะ เป็นการตกแต่งโดยการใช้เอฟเฟกต์นะคะ ในการแต่งภาพพื้นหลัง เพื่อนๆกดเข้าไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมด้านล่างอ่ะจะมีเอฟเฟกต์ที่เราเคยแบบ save เก็บไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆลองกดดู มันจะเกิดเอฟเฟกต์ที่ภาพพื้นหลังของเรา คือมันจะไม่เกิดเอฟเฟกต์ที่ภาพด้านบนนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ คือเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลย มันก็จะมีแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้แบบดูฟรุ้งฟริ้งมากเลยเนาะ ประมาณแบบนี้ เห็นไหมทุกคนมันง่ายมาก เดี๋ยวสบายจะใช้เป็นแบบนี้ละกันเนาะ อันนี้ก็คือการตกแต่งเอฟเฟกต์ด้านหลังนะคะ สบายก็กดเสร็จเรียบร้อยก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวย่อรูปนิดนึงประมาณแบบนี้ดีกว่า โอเค อันนี้คืออย่างที่สบายบอกนะคะว่าเอฟเฟกต์ที่เราเลือกใช้เมื่อกี้มันจะไม่มีผลกันกับรูปที่เราไว้ด้านบนนะ มันจะมีผลกับรูปที่เราเอาเป็น background เท่านั้นนะคะ โอเค อันนี้ก็คือครบสาม step ที่สบายมาแนะนำเพื่อนๆเรานะคะ ก็คือการหนึ่งการเพิ่มภาพพื้นหลังนะคะ แล้วก็สองการเอ่อ add รูปเพิ่มอีกรูปหนึ่งนะคะ เอาไว้ด้านบนเนาะ แล้วก็สามการตกแต่งเอฟเฟกต์ที่ background นะคะ โอเค นี่ก็ครบแล้ว ถัดไปนะคะ อันนี้สบายคิดว่าเพื่อนๆใช้กันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปสบายจะลองใส่ฟอนต์นะคะ แบบว่าให้มันดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวสบายจะตกแต่งแบบนี้ ประมาณแบบนี้ สบายก็จะใส่ ไอ จี ของตัวเองไปนะคะ ก็แบบนี้เลย โอเค ก็เหมือนเดิมเนาะ มันก็จะแบบเลือกฟอนต์เลือกนั่นเลือกนี่ได้นะคะ แบบเต็มไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวสบายใช้ฟอนต์นี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตกแต่งไว้ข้างๆแบบนี้ อืม เอาไว้ตรงนี้ไหม โอเค อันนี้คือเพื่อนๆเลือกได้เลยนะว่าจะเอาไว้ตรงไหน สบายเอาไว้ตรงนี้ละกัน โอเค ประมาณแบบนี้ นี่ทุกคน แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ ไอ จี Story ที่แบบน่ารักแล้วก็น่าสนใจแล้ว โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สบายก็จะลง ไอ จี Story เลย เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วผลก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่สบายนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเครื่องของเพื่อนๆคนอื่นอาจจะทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องของสบายอะเพิ่งทำได้ สบายก็เลยอยากแชร์เพื่อนๆเนาะ เผื่อคนไหนที่แบบเอ่อเกิดปัญหาเหมือนสบายใช้ iPhone เจ็ด Plus เหมือนกัน สบายก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เครื่องที่รุ่นหรือเป็นที่ Account นะคะ โอเค วันนี้ก็สบายต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้อาจจะแบบสั้นมากมาเร็วไปเร็วมาก อาจจะแค่แบบแค่ สี่ห้า นาทีนะ โอเค งั้นสบายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สบายด้วยนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ให้สบายด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าสบายจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก แล้วก็สบายมีคลิปแบบแต่งบ้าน unbox อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆทำผมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ยังไงสบายฝากด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เหมือนสบายพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วทุกคน โอเคงั้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สบายต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไม่รู้ว่าตาลอยๆหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าสบายอะไม่เคยอัดกล้อง iPhone เว้ย แล้วครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่แบบอัดกล้อง iPhone ไม่รู้ตาลอยหรือเปล่า <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย